ของพี่เชษฐ์น้ำตาลสองก้อนใช่ไหมคะ
วีจำและใส่ใจทุกคนได้ตลอดเลยนะ
มันเป็นหน้าที่ของวีนี่คะ เพราะตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะหน้าที่ของวีก็คือทำตามคำสั่งแล้วก็ดูแลทุกคนในบ้านหลังนี้ค่ะ
แต่ตอนเนี้ย วีไม่จำเป็นต้องทำตามคำสั่งใครหรือว่าดูแลใครแล้วไม่ใช่เหรอ
วีก็คงจะชินกับการทำแบบนี้แล้วล่ะค่ะ บางครั้ง วียังคิดเลยว่า วีอยากจะมีใครสักคน ที่วีจะอยู่เพื่อเขาอะค่ะ
พี่กับวินไง แต่จริงๆเนี่ย พี่ก็อยากจะให้วีมีชีวิตเป็นของตัวเองทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างนะ วีอะ ทำเพื่อพี่มาตั้งนานแล้ว แต่พี่อะ ทำแต่งงาน ไม่เคยดูแลเอาใจใส่วีเลยอะ ต่อไปพี่สัญญานะ ว่าพี่จะดูแลวีทำให้วีมีความสุขถ้าเกิดวีต้องการอะไรแล้วก็ บอกพี่ได้เลยนะ
จริงเหรอคะพี่เชษฐ์
จริงสิ
ชีวิตของวีอะ วีขอแค่มีพี่เชษฐ์แล้วก็กวินอยู่ข้างๆวีก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ
พี่ต้องการแค่นี้เองเหรอ
ค่ะวีต้องการแค่นี้ ขอแค่เราได้อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกัน วีไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้อีกแล้วอะ พี่เชษฐ์ให้วีได้ไหมคะ
นี่มันมือถือของซิลินแน่ๆไม่อยู่ในห้องวีได้ยังไง ได้สิ ทำไมพี่จะทำให้วีไม่ได้อะ
พี่เชษฐ์ทานขนมนะ
อืม
อันนี้อร่อยมาก
ฉันไม่เคยเห็นคุณวียิ้มแบบมีความสุขแบบนี้มานานแล้วนะถ้าอยากให้คุณวีมีความสุข แค่คุณพิเชษชัยย้ายมาอยู่อย่างเดียวไม่ได้หรอ
และแกจะให้คุณพิเชษชัยเขาทำอะไรอีก
ก็แต่งงานกับคุณวีไง
จะพูดอะไรเนี่ยคิดก่อนพูดหน่อยนะ
จริงๆคุณวีกับคุณพิเชษชัยก็เหมาะสมจะตายนี่ถ้าไม่ใช่เพราะตอนสาวๆคุณวาแต่ใจแล้วแย่งคนที่
ถ้าไม่อยากโดนไล่ออกเนี่ย ช่วยหยุดพูดด้วย
นี่แต่เอาเข้าจริงๆอ่ะแม่ก็ว่าอย่างนั้นนะ เมื่อสมัยตอนคุณวายังมีชีวิตอยู่อ่ะคุณวีเธอลำบากมาเยอะ ถ้าคุณพิเชษชัยมาดูแลคุณวีจริงๆอ่ะเธอจะได้มีความสุขกับเขาบ้าง
แม่ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะพูดเล่นนะ คราวหน้าคราวหลังอย่าพูดเรื่องนี้อีก ถ้าคุณวีมาได้ยินเข้าเนี่ยเขาคงไม่ชอบ
ฉันไม่เคยเห็นคุณวียิ้มแบบมีความสุขแบบนี้มานานแล้วนะ จริงๆ คุณวีกับคุณพิเชษชัยก็เหมาะสมมันจะตาย
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน